วรุตรุ่งขำที่จะมาให้ข้อมูลตรงนี้กับเรานะคะเป็นมุมมองที่นักวิเคราะห์จะได้มาติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ในภาพของนักลงทุนทองด้วยนะคะสามารถที่จะถามเข้ามาได้พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะมาติดตามดูทองคำคือวันนี้สมาคมค้าทองคำประกาศบวกมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำนะคะคุณแชมป์
ครับ
ค่ะ
ทิศทางแล้วก็แนวโน้ม
มาดูปัจจัยกันหน่อยอ่ะจากเมื่อคืนนี้ก่อนโคมิกส์เนี่ยค่ะที่ที่เราเห็นภาพออกมาเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยต่อเรื่องของทองคำนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ครับ ราคาทองคำต้องบอกว่าค่อนข้างมีความผันผวนครับคุณเตยตามแนวโน้มของสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะครับปัจจัยแรกเลยก็คือความวิตกกังวลต่อการกลับมาระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ครับเราเห็นกันค่อนข้างชัดนะครับว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการกลายพันธุ์ ปัจจุบันเนี่ยสายพันธุ์ที่มีการระบาดมากที่สุดก็คือสายพันธุ์เดลต้านะครับในฝั่งสหรัฐเองมีการออกมาประกาศครับว่าสายพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยมีการเฉลี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามหมื่น รายต่อวันนะครับแล้วก็ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยติดเชื้อโดยเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายต่อวันนะครับแนวโน้มการติดเชื้อที่มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในฝั่งสหรัฐทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าสหรัฐเองที่เป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีน ของไฟเซอร์และก็โมเดอร์นาที่เป็นวัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ อาจจะไม่สามารถต้านทานการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ได้นะครับประเด็นดังกล่าวเลยทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะเกิดสถานการณ์แล้วก็ความผันผวนคล้ายๆกับการระบาดของระลอกที่ผ่านมาของโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยอุณหภูมิในหลายประเทศครับกำลังหมดในส่วนของฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็กำลังย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอุณหภูมิก็เริ่มมีสัญญาณของการปรับตัวลดลงสถานการณ์ดังกล่าวก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
ระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงช่วง ปลายปีสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีแนวโน้มกลับมารุนแรง ขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าความวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวครับก็เลยทำให้ทุกสินทรัพย์นะครับรวมทั้งทองคำด้วยเมื่อคืนมีการถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็โยกเม็ดเงินลงทุนไปถือครองในส่วนของดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยที่มีสภาพคล่องสูงแต่ทองคำก็ถือว่าได้รับอานิสงส์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะทิ้งตัวลงหลุด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงไปก็มีแรงช้อนซื้อให้ราคาฟื้นตัวหรือมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับจนราคาณปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ต้องบอกว่า โมเมนตัมดังกล่าวก็ยังคงต้องตามดูต่อไปครับว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่กำลังขยายวงกว้าง จากเอเชียไปยังยุโรปไปยังอังกฤษเนี่ยจะมีสัญญาณ ขยายวงต่อไปยังในฝั่งสหรัฐหรือเปล่าเพราะหลายคนประเมินครับว่าถ้าการระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยเริ่มลุกลามไปยังในฝั่งสหรัฐคล้ายๆกับเอเชียคล้ายๆกับยุโรปดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็อาจจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็การปรับฐานลงทองคำก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ดีมากกว่านี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าดูภาพแนวโน้มเนี่ยจะเป็นมุมมองที่เป็นบวกใช่ไหมคะสำหรับในส่วนของทองคำเอง เพราะว่าตามสถานการณ์อย่างเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์คือร่วงไปหนักมากเนี่ยหรือข่าวร้ายมันเข้ามาเยอะมากเหมือนกันนะคะ คุณคุณแชมป์
ใช่ ใช่ครับโดยรวมเรายังมองว่าปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำครับแต่ในช่วงที่เกิดความตกใจครับคุณเตยทุกคนก็จะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าดาวโจนส์ลงไปตั้งเจ็ดร้อยจุดน้ำมันลงไปตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจครับขายทุกอย่างที่มีอยู่แล้วก็กลับไปถือเงินสดดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นแต่พอทุกคนเริ่มตั้งสติได้ก็จะเริ่มแบ่งเงินบางส่วนนะครับมาถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเราจะเห็นว่าหลายสินทรัพย์ครับอย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังปิดลบเจ็ดร้อยกว่าจุดน้ำมันก็ยังลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทองคำเนี่ยเมื่อคืนสามารถกลับมาปิดตลาดในแดนบวกได้แล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ในช่วงเช้าของตลาดเอเชียในวันนี้ครับ
ค่ะ ดอลลาร์แข็งค่าแต่บ้านเรานี่คือค่าเงินบาทก็อ่อนค่านะคะก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะไปถึงสามสิบสามบาท ใช่ไหมคะ
ครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่า
อืม
นอกจากทิศทางดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นกลับมากดดันให้เงินบาทอ่อนค่าแล้วนะครับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศยังคงน่าเป็นห่วงครับแม้ว่าวันนี้จำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะไม่ทำนิวไฮใหม่นะครับแต่ว่าตัวเลขยังยืนระดับหมื่นหลายวันติดต่อกันนะครับวันนี้ก็ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายเสียชีวิต แปดสิบ ราย สถานการณ์ที่ยังคงมีแนวโน้มยอดผู้ติดเชื้อที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับประกอบกับในส่วนของมีการคาดการณ์จากสบคว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของไทยเองเนี่ยอาจจะมีตัวเลขเฉลี่ยแต่ระดับ สามหมื่น ราย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีมาตรการที่เข้มงวดหรือมีการคุมเข้มมากกว่านี้นะครับก็อาจเกิดขึ้นได้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนไม่เชื่อว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่น รายต่อวันนะครับแต่
อืม
ตัวเลข หนึ่งหมื่น เนี่ยสบคก็เคยประเมินเอาไว้แล้ว พอตัวเลขแตะหมื่นจริงสบคมีการประเมินใหม่นะครับว่า
ค่ะ
อาจจะ
อาจจะสามหมื่น <laughs>
มีตัวเลขสูงสุดใช่ได้ถึง สามหมื่น ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
การคาดการณ์หรือการประเมินในลักษณะดังกล่าวทำให้หลายคนกังวลครับว่าน่าจะมีมาตรการคุมเข้มจากทางภาครัฐออกมาเศรษฐกิจก็อาจจะได้รับผลกระทบเงินบาทก็อาจจะมีแนวโน้มและโมเมนตัมอ่อนค่าได้ต่อดังนั้นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ที่ซื้อขายโดยนำค่าเงินบาทมาคำนวณกับ Gold Spot ก็เลยได้อานิสงส์หรือได้ปัจจัยบวกสอง สอง สองเด้งนะครับก็ได้เด้งหนึ่งจาก Gold Spot ที่ขยับขึ้นใช่ครับเงินบาทที่อ่อนค่าได้
สองเด้ง เลย ค่ะ
ขยับขึ้นต่อด้วยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมีการบวกได้ค่อนข้างดีสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็บวกมาเลยนะคะคุณผู้ฟัง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เรามองเอ่อฝากกลยุทธ์การลงทุนให้กับในส่วนของนักลงทุนทองคำหน่อยค่ะ คุณแชมป์ไปยังไงต่อดีคะในสัปดาห์นี้
ครับต้องต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของราคาใกล้ชิดครับเพราะว่าแม้ว่าทองคำจะได้รับแรงหนุนหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่เมื่อวานนี้เราเห็นการแกว่งหรือการเหวี่ยงตัวของราคาทองคำประมาณสามสิบสี่เหรียญภายในวันเดียวนะครับการลงทุนเนี่ยอาจยังต้องเอ่อพิจารณาแล้วก็ตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับทั้งนี้เนี่ยถ้ายังไม่ได้มีทองคำนะครับโซนแนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สามารถเป็นจุดที่เก็บเข้าถือครองหรือเข้าซื้อทองคำบางส่วนได้ครับแต่ถ้าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ จุดที่ต้องจับตาก็คือ หนึ่งแปดสองห้า หนึ่งแปดสามสาม หนึ่งแปดสามสาม เนี่ยจะเป็นในส่วนของระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณเตยถ้าราคาปรับตัวเข้าใกล้แล้วไม่ได้มีแรงซื้อมากพอเพราะว่าดอลลาร์ยังแข็งค่าอยู่นะครับเราแนะนำว่าให้แบ่งขายออกมาก่อนแล้วก็รอเข้าซื้อใหม่เพื่อเล่นรอบก็น่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ไม่ได้ แนวรับที่ต้องจับตาก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่หลุดเรายังมองว่าเป็นจุดที่นักลงทุนระยะกลางอาจจะสามารถเข้าสะสมทองคำเพิ่มเติมได้นะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่สามารถซื้อได้ในระดับที่ค่อนข้างถูกแต่ถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง เนี่ยก็ต้องบอกว่าเทรนที่เป็นทิศทางที่แกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้นก็จะเสียไปดังนั้นครับในโซน สองหมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
อือฮึ
บาทต่อบาททองคำเป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อได้แล้วก็จุดทยอยในการทำกำไรเนี่ยก็จะอยู่บริเวณ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำก็อาจจะต้องจับตาข่าวสารแล้วก็ดูการแกว่งหรือการเหวี่ยงตัวของราคาช่วงนี้ใกล้ชิดนิดนึงครับ
ค่ะ อ่ะ ท้ายนี้ YLG มีอะไรอยากฝากไปถึงนักลงทุนบ้างไหมคะ เชิญค่ะคุณแชมป์
ครับอย่างแรกเลยครับช่วงนี้ทุกอย่างมีความผันผวนแล้วก็มีการแกว่งตัวแล้วก็เหวี่ยงตัวค่อนข้างสูงนะครับ สิ่งแรกที่นักลงทุนต้องมีก็คือสตินะครับถ้าเราเห็นราคาแกว่งหรือเหวี่ยงตัวมากๆอย่างแรกเลยคืออย่าตกใจนะครับพยายามหา ปัจจัยหรือหาเหตุผลว่า สินทรัพย์ต่างๆที่เขาแกว่งหรือเขาเหวี่ยงเนี่ยมาจากเหตุผลหรือสถานการณ์อะไร ก็จะทำให้เราปรับพอร์ตหรือปรับกลยุทธ์การลงทุนได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองครับ การใช้ชีวิตประจำวันณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีสติเหมือนกันจะยืนเดินนั่งนอนหยิบอาหารเข้าปากขยี้ตาก็ต้องมีสติเพราะว่าไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ตอนนี้ระบาดค่อนข้างมากนะครับถ้าเรามีสติในการดำเนินชีวิตในการลงทุนเราก็จะสามารถลงทุนได้อย่างมีความสุขแล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ คุณแชมป์คะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures